สวัสดีครับ ผมพยงพรหมจารย์อาจารย์ประจำหลักสูตรการบริหารการพัฒนาท้องถิ่นอย่างยั่งยืนครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสศิประภามุกอาสา หัวหน้ากลุ่มงานกิจการนักศึกษา และกิจการพิเศษทางวิชาการ เป็นอาจารย์ประจำหลักสูตร สาขาบริหารการพัฒนาท้องถิ่นอย่างยั่งยืนค่ะ วิทยาลัยชุมชนหนองบัวลำพู เปิดรับสมัครนักศึกษาใหม่ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หลักสูตร อนุปริญญา สาม ปี เรียนทั้งหมด ห้า ภาคเรียน ภาคปกติเรียนจันทร์ถึงศุกร์วัยทำงาน เรียนภาคเสาร์อาทิตย์ รับสมัคร ผู้ที่จบการศึกษาระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย หรือเทียบเท่า รับสมัคร ทุกเพศ ทุกวัย ทุกอาชีพ ไม่จำกัดอายุ ค่าใช้จ่ายถูกที่สุดในโลก ภาคเรียนละ แปดร้อย กว่าบาท รวมตลอดหลักสูตร ประมาณ สี่พันห้าร้อย บาทเท่านั้นเอง รับสมัครได้หลายช่องทาง ที่กศน.ตำบลทุกตำบล ที่ทำการกำนันทุกตำบล ที่ทำการผู้ใหญ่บ้านทุกหมู่บ้าน และที่หน่วยจัดสถานีตำรวจภูธรศรีบุญเรือง หน่วยจัดเทศบาลตำบลกุดินจี วัดสิริบุญธรรม ตำบลกุดินจี หน่วยจัดโรงเรียนสุวรรณคูหาพิทยาสรรค์ หน่วยจัดโรงเรียนนนสังพิทยาคาร และที่วิทยาลัยชุมชนหนองบัวลำพู ตั้งอยู่ข้างสนามกีฬากลางจังหวัดหนองบัวลำพู ตำบลบ้านพร้าว อำเภอเมืองหนองบัวลำพู หรือทางเพจ เฟซบุ๊กไลฟ์ วิทยาลัยชุมชนหนองบัวลำพูค่ะ
ครับเมื่อจบการศึกษาไปแล้วนะครับ นักศึกษาสามารถจะนำวุฒิการศึกษาหรือองค์ความรู้ไปใช้ประโยชน์ได้หลายอย่างด้วยกัน อย่างเช่นกรณีที่หนึ่งนักศึกษาต้องการที่จะศึกษาต่อ ก็สามารถนำวุฒิการศึกษาไปสมัครเรียนต่อในสถาบันการศึกษาของรัฐและเอกชนได้ทุกที่นะครับ หรือกรณีที่สองนักศึกษาที่ประกอบอาชีพส่วนตัว ก็สามารถนำองค์ความรู้การบริหารการพัฒนาไปใช้ในการพัฒนาอาชีพของตนเองให้ดียิ่งขึ้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งการนำศาสตร์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในเรื่องของปรัชญาเศรษฐกิจพอพอเพียงไปประยุกต์ใช้ ในการประกอบอาชีพของตนเอง หรือกรณีที่สาม ต้องการมีส่วนร่วมในการพัฒนาท้องที่ท้องถิ่น ก็สามารถนำองค์ความรู้ตรงนี้นะครับไปใช้ในการวิเคราะห์ชุมชน วางแผนชุมชน หรือบริหารจัดการโครงการประเมินผลโครงการที่ ดำเนินการอยู่ในท้องถิ่นของตนเอง รวมทั้งมีส่วนร่วมในการที่จะ วางแผนพัฒนาในด้านต่างๆได้ ขอย้ำอีกนิดนึงว่าหลักสูตรการบริหารการพัฒนาท้องถิ่นอย่างยั่งยืนนี้นะครับ สามารถสมัครเข้าเรียนได้ทุกเพศทุกวัย โดยเฉพาะอย่างยิ่งขอเชิญชวนผู้นำท้องที่ผู้นำท้องถิ่นนะครับ ให้สมัครเข้าเรียน เพราะท่านจะสามารถนำองค์ความรู้ตรงนี้นะครับนำความรู้ตรงนี้ไปใช้ในการบริหารท้องที่ท้องถิ่นของท่าน ให้สอดคล้องกับแผนพัฒนาของชาติ แผนพัฒนาเศรษฐกิจที่ใช้อยู่ในปัจจุบัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งเป็นการเตรียมท้องที่ท้องถิ่นในการรองรับโครงการต่างๆของภาครัฐ
สาขาการบริหารการพัฒนาท้องถิ่นอย่างยั่งยืน พัฒนาตน พัฒนาคน พัฒนาท้องถิ่นอย่างยั่งยืน สวัสดีค่ะ